กรมราชทัณฑ์ เป็นหนึ่งหน่วยงาน ภายใต้การบริหารงานของกระทรวงยุติธรรม จัดอยู่ในกลุ่มภารกิจด้านพัฒนาพฤตินิสัย แผนผังโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการกรมราชทัณฑ์ อำนาจสูงสุดอยู่ที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ และมีหน่วยงานแยกย่อยลงมาดังนี้ หน่วยตรวจสอบภายใน สำนักผู้ตรวจราชการกรม ศูนย์ประสานราชการใสสะอาด ราชการบริหารส่วนกลาง มีเรือนจำกลาง เรือนจำพิเศษ ทัณฑสถาน สถานกักกัน เป็นต้น ส่วนราชการบริหารส่วนภูมิภาค แยกออกเป็น เรือนจำจังหวัด และเรือนจำอำเภอ
ประวัติความเป็นมาของกรมราชทัณฑ์ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการปรับปรุงระเบียบราชการใหม่ โดยโปรดให้สร้างคุกใหม่ขึ้น เรียกว่า กองมหันตโทษ และให้สร้างตะรางใหม่ขึ้น เรียกว่า กองลหุโทษ สังกัดกระทรวงนครบาล และในปี พุทธศักราช 2444 ได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติลักษณะเรือนจำขึ้น เพื่อให้การจัดเรือนจำเป็นไปอย่างเรียบร้อยยิ่งขึ้น วิสัยทัศน์กรมราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์เป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพในการควบคุม แก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังเพื่อคืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคม พันธกิจ 1. ควบคุมผู้ต้องขังอย่างมืออาชีพ 2. บำบัดฟื้นฟูและแก้ไขพฤตินิสัยของผู้ต้องขังอย่างมีประสิทธิภาพ